สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กๆระดับอนุบาล สาม โรงเรียนหมิงซิน วันนี้มาพบกับคุณครูชัยวัฒน์ในกิจกรรมกลางแจ้งครับ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand นั่นก็คือการอัดคลิปและท่านผู้ปกครองและเด็กๆได้ดูย้อนหลังศึกษาทำความเข้าใจ แล้วให้ท่านผู้ปกครองได้เอาไปฝึกบุตรหลานของท่านให้ทำได้ถูกต้องนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเป็นเรื่องของการกระโดดสองขาหรือกระโดดขาคู่ และการกระโดดขาเดียวนะครับ ซึ่งจากที่ท่านผู้ปกครองส่งมาให้ครูดู ก็จะมีทั้งที่ทำได้บ้างทำได้ดีและทำได้ดีมาก ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของแต่ละคนนะครับ ว่าฝึกมากน้อยแค่ไหนครับ คลิปนี้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยอ่าอันนี้ให้ทุกคนวิ่งอยู่กับที่ครับ ช้าๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้วิ่งเร็วๆยกเท้าขึ้นสูงๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ทุกคนกระโดดกบสิบครั้ง เริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ทุกคนชูมือสูงๆครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเอามือลงหายใจออกช้าๆมือขึ้นสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆมือลงหายใจออกมือขึ้นหายใจเข้าเอามือลงหายใจออกอ่าคราวนี้ทุกคนสะบัดมือสะบัดเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ทุกคนเอามือจับเอวอ้าวหมุนเอวไปทางหนึ่งห้ารอบเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนกลับอีกทางห้ารอบเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า คราวนี้มือแตะไหล่หมุนไปข้างหน้าห้ารอบแล้วครับหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหมุนกลับหลังห้ารอบหนึ่งสองสามสี่ ห้า อันนี้ทุกคนเอามือแตะปลายเท้าเข่าตึงๆนะครับเข่าตึงๆเข่าอย่างงอ นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ็นตัวไปด้านหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าคราวนี้เอานิ้วประสานกันประสานกันอย่างนี้นะครับ อ้าว เอามือ ชูแขนสุดแขนเลยเอ็นตัวไปทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ็นไปทางขวา หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว ก้มมาข้างหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าคราวนี้เรามาเข้าสู่ เนื้อหาแบบฝึกกันเลยแบบฝึกในวันนี้จะเป็นเรื่องของการกระโดดนะครับ เป็นการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับอุปกรณ์ที่คุณครูจะใช้ก็จะเป็น อ่า เป็นท่อ พี วี ซี ประมาณนี้นะครับมีความยาวความสูงประมาณนี้ แล้วก็จะมีข้อต่อสองตัวข้อต่องอนะครับแล้วก็ข้อต่อสามทาง ไว้เป็นตัวตั้ง สองตัวนะครับ ความสูงที่ครูจะใช้ในระดับชั้นอนุบาล สาม ก็จะมีความสูงประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร หรือมากน้อยก็อย่า อย่ามากเกินอย่าน้อยเกินนะครับอย่าอย่าเกินสักสองเซนให้ต่ำกว่าสักสองเซนก็ได้นะครับแต่โดยประมาณสักสี่เซน สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กๆระดับชั้นอ้าวก่อนอื่นแกว่งแขนย่อเข่า ครับสายตาพยายามอย่ามองอุปกรณ์ที่เราจะกระโดดข้ามหรือสิ่งกีดขวางกีดขวางที่เราจะกระโดดข้ามนะครับพยายามมองไปข้างหน้า ถ้าสมมติว่าบางเด็กมองแล้วจะกลัวแล้วก็จะไม่กล้ากระโดดฉะนั้นมองไปข้างหน้าแกว่งแขนย่อเข่า หนึ่งนับให้จังหวะด้วยนะครับหนึ่ง สองสามกระโดด อ่ายกเท้าขึ้นสูงๆนะครับ อ่ะกลับไปมาแกว่งแขนย่อเข่า หนึ่งสองสาม อ่า กลับไปมา แกว่งแขนย่อเข่า หนึ่ง สองสาม อ่า เป็นไงครับเด็กๆพอคิดว่าจะทำพอจะทำได้ไหม นะครับ ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ และจะทำได้แล้วก็จะเก่งทำได้คล่องนะครับ คุณครูก็จะมีงานให้ เด็กๆไปทำ ก็คือให้ส่งคลิปการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ความสูงประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ให้กระโดดอย่างน้อย สามครั้งไปกลับ หรือจะมากกว่านั้น ก็ได้นะครับ และในส่วนของการอบอุ่นร่างกายหรือยืดเหยียด ก็ให้ทำมา สักสามท่า ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องทำทุกท่าที่คุณครูทำตัวอย่างให้ดูไอ้นั้นคือตัวอย่างก็จะเลือกบางท่าที่เอามาทำให้สามท่าเพราะว่าถ้าทำเยอะ ในการอัดคลิปมันก็จะยาวแล้วก็จะมีปัญหาในการส่งคลิปส่งงานมาให้คุณครู นะครับ ก็สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ นะครับ วันนี้ในกิจกรรมกลางแจ้งคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย